โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิศรุตครับ จาก FM Family ครับ เจ้าเก่ารายเดิมเพิ่มเติมคือ ไม่มีสาระ ลงไปทุกวันทุกวัน มีสิครับ มีแน่นอนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมารีวิวเจ้าตัว เลนส์มือหมุนนะครับ APSC ทั้ง 25 มิลลิเมตร 35 มิลลิเมตรและ 50 มิลลิเมตรนะครับ มาดูกันว่าความแตกต่างของ 25 มิล 35 มิล และ 55 มิล ลักษณะของเลนส์เป็นยังไง คลิปวิดีโอนี้จะดูในส่วนของลักษณะเลนส์อย่างเดียวนะครับ เป็นลักษณะเลนส์ของตัว APSC Mark II ครับซึ่ง Mark II เนี่ยผมในช่องผมเนี่ยยังไม่เคยได้ลงเลย ยังไม่เคยได้อัดหรือไม่เคยได้ พิสูจน์กันเลยว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ผมอัดไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูครับว่าเป็นยังไงสำหรับตัวเลนส์ APSC Mark II นะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าเลนส์ APSC Mark II เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เอาล่ะ ก็มาดูในส่วนของเจ้าตัวเลนส์ APSC Mark II กันนะครับ เริ่มต้นในส่วนของเลนส์เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ APSC เลนส์ Mark II นะครับ ต้องขอรีวิวเจ้าตัว 25 ก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าเลนส์ APSC Mark II 25 ตัวทรงนะครับ ก็จะเป็นทรงแนวทะแยงนิดนึงนะครับ ให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้จะไม่มียางนะครับ จะเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วก็เป็นเส้นขีดนะครับ ซึ่งสำหรับให้หมุนหาโฟกัส ด้านบนคือหาโฟกัสนะครับ ส่วนด้านล่างคือหา F ครับ F 1.8 กว้างสุดของเลนส์ตัวนี้นะครับ 25 มิลนะครับ ให้บิดมาทางขวา จะเจอเลข 1.8 นะครับ 2 2.8 4 5.8 แล้วก็สิ้นสุดที่ F16 นะครับ ซึ่งตรงนี้คือ F16 ให้เราบิดหมุนมานะครับ ตำแหน่งการหมุนไม่ยากนะครับ ไม่ยากและไม่ฝืดนะครับ เดี๋ยวผมจะประกบเข้ากับเลนส์ให้ดูนะ ส่วนทางด้านบนตรงนี้ครับ เป็นในส่วนของการหาจุดโฟกัสครับ ซึ่งการหาจุดโฟกัสเนี่ย บีบมาทางขวาสุดคือใกล้ที่สุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.08 เซนหรือเมตรก็ไม่รู้ น่าจะเซนแล้วนะ มองไม่ถึงเซนสิ เมตรนะครับ เมตรนะ 0.8 เมตร สำหรับเลนส์ 25 มิลเนี่ยนะครับ จะใช้ถ่าย เปรียบง่ายๆเหมือนกับบนโต๊ะอาหารได้ดี จะเก็บได้เต็มจานนะครับ บีบไปทางด้านขวานะครับ หมุนไปทางด้านซ้ายนะ ต้องทางด้านซ้ายสิ มันก็จะทำระยะโฟกัสได้ไกลขึ้นไกลขึ้นและไกลขึ้นนะครับ จนสิ้นสุดก็คือตัวค่า Infinity นะครับ ซึ่งเลนส์มือหมุนตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ถ่ายวิว เหมาะสำหรับถ่ายคน ถ่ายสิ่งของซะมากกว่านะครับ ตัวนี้เป็น APSC 25 มิลนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้ จะเป็นในส่วนของชิ้นเลนส์นะครับ สีออกไปทางสีเขียวและสีม่วงนะครับ เวลาเราหมุนระยะโฟกัสนะครับ มันก็จะทำให้ตัวชิ้นเลนส์ตัวนี้ขยับขึ้นมา สังเกตเห็นไหมครับ แค่นิดนึง ถ้าสมมติเราบิดลงถ้าสมมติเราบิดลงครับจับให้แน่นบิดลง นะครับ บิดขึ้น Infinity จะลงนะครับส่วนถ้าสมมติว่าจะให้เป็นในส่วนของใกล้ระยะมาโครนะครับ ก็บิดไปทางขวา ครับมันก็จะขึ้น สังเกตเจ้าตัวเลนส์จะขึ้นมา จนชิด ขอบ ครับอันนี้ก็คือในส่วนของ APSC 25 มิลนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ ชิ้นเลนส์ด้านบนจะกว้างนะครับ ด้านบนจะกว้างการหมุนออกก็ไม่ยากนะครับถ้าจะคนมือซนนะครับก็เวลาขันก็จะมีรูตรงนี้หน่อยหนึ่งซ้ายขวานะครับแล้วก็จับ ใช้คีบครับจับแล้วก็บิดออกก็จะได้นะครับ ถัดมาดูด้านล่างกัน ด้านล่างตรงนี้ เราจะให้ดูในส่วนของใบเบสนะครับใบเบสทั้งหมดนะไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ใบเบสทั้งหมด จะอยู่ที่12ใบ ผมจะบิดเจ้าตัวเลนส์ APSC ให้เป็น F กว้างที่สุดนะครับ กว้างที่สุด แล้วก็แคบที่สุด จะสังเกตได้ว่าเวลาเราบิดเนี่ย เจ้าตัวใบเบสมันก็จะหมุน เปิด แล้วก็ปิดตามระยะค่า f ที่เราบิดนะครับถ้าสมมติ f ต่ำที่สุดนะครับก็คือ 1.8 มันจะเปิดใบเบสทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าเมื่อเรามา f แคบสุดนะครับซึ่งเป็น f16 ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะมันก็จะบิดมาเป็นต่ำที่สุดเห็นไหมมันจะแคบที่สุดจะเป็นระยะแบบนี้นะครับ ด้านตูดตรงนี้จะใช้สำหรับการหมุนใส่เข้ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับใครที่มือใหม่นะครับก็ไม่ยากเย็นอะไรมากนะครับส่วนเจ้าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยผมจะหยิบให้ดูนะ ผมจะใช้เจ้าตัวของ FUJI อะแดปเตอร์เนี่ยก็จะมีเป็นของ CFX ครับแล้วก็ C ขีด M4/3 อันนี้จะเป็นในส่วนของ Olim หรือ Pana ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของ C ขีด Next นั่นก็คือของ SONY นั่นเองครับก็จะใช้ได้ทั้ง Full Frame และ ใช้ในส่วนของ APSC นะครับอย่างเช่นพวก A5001 A6000 6300 6500 หรือแม้กระทั่งเป็น A7 A9 ก็ได้แต่เพียงแค่ว่าถ้ามุติเราไปใช้ในส่วนของตัว Full Frame เนี่ยมันก็จะ ต้อง crop เซนเซอร์ลงมานะครับซึ่งบางท่านก็ต้องไปให้สุดก็ต้องใช้เลนส์ให้สุดแล้วก็ ราคาค่าตัวเลนส์ค่ายก็สุดๆเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับก็ในส่วนของเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับส่วนด้านล่างนี่คือเป็นฝาปิดตูดนะครับเทียบนะครับไม่ได้ของแท้ เวลาเราใส่นะครับ สังเกตได้ว่าตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับเราก็เอาเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่เรามีอยู่ในตัวชุดแพ็กเกจของตัวสินค้านะครับให้หมุนเกลียว ประกบเข้าไปนะครับแล้วก็บิดตาม แบบน็อตเลยครับเวลาเราขันน็อตใช่ไหมครับเราก็จะบิดไปทางขวาเพื่อจะให้มันเข้าไปนะครับ ส่วนถ้าใคร มี ตัว macro เจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนครับว่าจะมีตัวเลนส์และตัว macro แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ แถมไปให้ถ้าสมมติว่าเราใส่เลนส์ตัว macro เนี่ยไม่แนะนำนะครับ ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยเราจะโฟกัสระยะไกลไม่ได้มันจะสามารถโฟกัสได้แค่ระยะใกล้ๆเท่านั้นเองถ้าใครสงสัยก็อยู่ทางด้านขวามือครับ ขวาบนนะครับสามารถดูได้ครับผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ หมุนบิดให้แน่นครับ พอเราบิดไปปุ๊บเนี่ยบางคนจะ หยุดแค่ตรงนี้มันจะมีล็อกของมันอีกนะครับเราก็จับให้แน่นแล้วก็บิดเข้าไปอีก สังเกตไหมครับ นี่คือแน่น นะครับถ้าสมมติว่าเราบิดเข้าไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราบิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางคนคิดว่าแค่นี้ ก็แนบสนิทแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราต้องบิดเข้าไปอีกหนึ่งจังหวะนะครับจับตัวเลนส์ให้แน่นนะครับแล้วก็บิดไปจน คิดว่ามันตึงมือนะครับพอตึงมือเสร็จปุ๊บนั่นก็คือในส่วนของการ ใส่อะแดปเตอร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของการใส่อะแดปเตอร์ถัดมาครับมาดูในส่วนของการใส่เข้ากับเจ้าตัว กล้องของเรานะครับซึ่งกล้องผมก็พระเอกเลยครับ X Pro ของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเวสลีย์ครับ ไว้รอรีวิวรอบหน้านะครับ มันรอบนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัว APSC Mark II ก่อนนะครับ ผมก็รีวิวไว้ให้สำหรับลูกค้าคนใหม่ๆหรือว่าคนที่ไม่ทราบนะครับก็จะรีวิวกันให้ดูว่าลักษณะมันเป็นยังไงแล้วก็เวลาสวมใส่ยังไงหรือเวลาเมาส์กันยังไงนะครับแดงชนแดงครับแดงชนแดงนะครับ ประกบลงไป เสร็จแล้วเราก็บิดหมุนลงไปครับ ให้มันดัง แหมได้ยินไหมกริ๊ง พอเราบิดเข้าไปแล้วเนี่ยด้วยเนื้อ ด้วยเกลียวครับไม่ใช่ด้วยเนื้อด้วยเกลียวมันเนี่ยมันเป็นเกลียวแบบหมุนเมื่อหมุนปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ได้ตรงตามที่ต้องการแบบนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าใครอยากจะให้มันบิดใครอยากจะให้บิดมาให้มันตรงแบบนี้ให้เพื่อความสวยงามถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าสมมติเน้นคุณภาพไม่ได้เน้นสวยงามนะครับก็บิดมาให้เต็มที่นะครับแล้วก็ ค่อยถ่ายครับแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้มัน เน้นสวยงามด้วยนะครับมีผลทางจิตใจแล้วก็ การพกการพาด้วยนะครับก็ สามารถบิด ขึ้นมาหน่อยให้มันตรงได้นะครับแล้วก็จะได้การถ่ายรูปแล้วก็ตัวกล้องที่สวยงามมากขึ้น อย่างเช่นเคยครับเมื่อกี้นี้ผมแนะนำไปแล้วก็คือ 1.8 นะครับ หมุนไปทางขวามันก็จะเป็น f16 นะครับ f1.8 f16 นะครับแล้วก็นี่คือการโฟกัสนะครับ การโฟกัสปุ๊บเนี่ยจะไม่มีการเลื่อนขึ้นของตัวชิ้นเลนส์นะครับมันจะเป็นการเลื่อนขึ้นภายใน ภายในตัวชิ้นเลนส์มากกว่านะครับในส่วนของ APSC Mark II นี่คือการเมาส์นะครับเมาส์ไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมจะเลื่อนไปในส่วนของตัว 35 กันบ้างนะครับโอเคผมเมาส์เก็บเลย ผมจะไม่เมาส์แล้วนะครับผมเมาส์ให้ดูแค่ตัว 25 เท่านั้นนะ มาเฉียวให้ดูแล้วครับ ตัวเวสลีย์ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับในคลิปหน้าติดตามได้นะครับรบกวนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับถ้าใครที่ชอบนะครับก็ สามารถที่จะกด Subscribe ผมได้ครับ ไม่เสียตังค์ครับ ดูไปเพลินๆครับ ดูคนบ้ารีวิว อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ว่า ตัวแพ็กเกจของตัวเลนส์ตัวนี้จะเป็นทางด้านขวามือตรงนี้นะครับมันก็จะใส่เข้าไปในตัวนี้เลย ข้างในก็จะมีเป็นถุงหนังให้นะครับ เรียบร้อยครับผ่านไปสำหรับเจ้าตัว 25 มิล f 1.8 นะครับ เปิดให้ดูหน้าชิ้นเลนส์นะครับ ถัดมาครับ ก็เป็นในส่วนของ 35 f 1.6 35 f 1.6 ครับ 25 จะเป็น f 1.8 และ 50 จะเป็น f 1.8 มี 35 ลายเดียวครับที่เป็น f 1.6 นะครับ เราลองเปิดดูด้านบนนะครับ ลองมาเทียบกันดูครับ ผมบิดให้มันสูงที่สุดนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า 25 เนี่ยมีชิ้นเลนส์ที่ ตื้นที่เรียกว่าอะไรล่ะ ขึ้นมามากกว่า 35 นะครับ ซึ่ง 35 เนี่ย ก็จะ มีชิ้นเลนส์ด้านหน้า เล็กกว่า 25 นะครับ จริงๆแล้วการที่ เลนส์ ยิ่งมีหน้ากว้างเท่าไหร่ก็ยิ่งรับแสงได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ มันก็จึงเป็นที่มาของค่า f นะครับ อันนี้นะครับก็มาดูกัน ตัวนี้จะออกหน้าชิ้นเลนส์เนี่ยจะออกเป็นเขียวม่วงนะครับ อันนี้จะออกเป็น เขียวแดง นะครับ นอกนั้นองค์ประกอบคล้ายกันหมดนะครับ 25 35 และก็ 50 คล้ายกันหมด ส่วนด้านล่างครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างไปกว่ากันนะครับ ในส่วนของ 35 และก็ 25 นะครับ สีก็ เหมือนเดิมครับ ฟ้าม่วง 25 ครับ เขียวแดง 35 ครับ ด้านล่างตานตูดก็เหมือนเดิมครับ ฟ้าม่วงกับเขียวส้มนะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของตัว 35 นะครับ แล้วก็เจ้าตัว 50 ครับ รูปทรงเหมือนเดิม อะไรเหมือนกันหมดนะครับ การบิด การจับถือ การหมุนค่า F การหมุนค่าหาโฟกัสนะครับ เหมือนกันไปหมดทุกอย่างนะครับ แต่เพียงแค่ว่าแตกต่างกันช่วงหน้าชิ้นเลนส์เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าใครชอบระยะ 25 35 และ 50 ความแตกต่างต่างกันยังไงก็เหมือนเดิมครับ เรามีคลิปวิดีโอมุมด้านขวาบนดูได้นะครับ สำหรับผมเคยทำคลิปวิดีโอนี้แนะนำไปให้แล้วนะครับ สามารถดูกันได้ครับ ดูกันได้นะ เด็กดูได้ใหญ่ดูดีครับ ส่วนถ้าใคร เป็น คนที่ โดนฉีดยาแล้วแพ้ยาก็อย่าดูมากครับ เดี๋ยวอาจจะเสียตังค์ซื้อตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งความคมตัวนี้ดีใน พอกับราคาของมันนะครับ พันปลายๆเท่านั้นเองนะครับ พัน ซึ่งราคาก็อยู่ในหลักพันเท่านั้นเองนะครับพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ 50ครับนี่เป็นในส่วนของ 25 50 ก็ ด้านหน้าเลนส์ก็จะดู เรียบตรงมากกว่านะครับ อันนี้ 25 มันจะมีมิติตัดเข้าไปหน่อยนะนี่ 50 จะเรียบๆนะครับ ส่วน 25 จะมีตัดเข้าไปนิดนึงครับ ส่วนน้ำหนักเลนส์แปลกมากครับ 25 35 50 เท่ากันเลย แทบจะเท่ากันเลยนะครับ ด้วยการจับถือแล้วเนี่ย น้ำหนักมันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ ส่วนตูดก็เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการรีวิวเจ้า APSC 25 35 และ 50 ลักษณะของมันเป็นยังไงนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผม นำเสนอกับลูกค้าที่ไม่เคยเห็น และอยากดูเพื่อประกอบการตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ ก็ให้ดูครับว่าลักษณะเลนส์ของมันเป็นยังไงนะครับ สีขอบเป็นเม็ดสีเขียวอ่ะก็เรียบร้อยครับในส่วนของ 25 35 และ 50 นะครับ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ในส่วนของเจ้าเลนส์ APSC 25 35 และ 50 Mark II นะครับ ส่วนรูปถ้าใครที่อยากดูว่าลักษณะรูปภาพเป็นยังไง รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ ผมเติมลิงก์มาให้แล้วนะครับ ว่าลักษณะเลนส์ของ 25 35 และ 50 รูปเป็นยังไงนะครับ เราจะไม่เอามาดูในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าคลิปวิเคราะห์ก็จะแยกไปอีกคลิปหนึ่งครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นในส่วนของดูลักษณะมันมากกว่าว่าลักษณะของตัวเลนส์เป็นยังไงนะครับ รูปทรงเป็นยังไง แล้วก็การจับถือเป็นยังไง การหมุนโฟกัส การเปรียบค่า f เป็นยังไง นะครับ ในส่วนของรูปภาพเนี่ยผมรบกวนลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมดูได้ด้านล่างเลยครับ รายละเอียดคลิป YouTube ได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ เอาละครับ ก็ผ่านไปนะครับในส่วนของ การรีวิวคลิปวิดีโอการรีวิว APSC 25 55 APSC 25 35 50 Mark II นะครับ ซึ่งวันนี้คลิปวิดีโอนี้ผมขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ส่วนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมด้วยนะครับ ให้กำลังใจ ส่วนถ้าใครที่อยากจะกดปุ่ม subscribe นะครับ เพื่อที่จะดู หรือ เพื่อจะติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับนี่สัญลักษณ์ใหม่ครับ subscribe ผมนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ หรือว่าถูกใจอยากจะเอาไปหมุนเล่นดูนะครับ ในราคา หลักพันต้นๆนะครับ ไม่ได้ เกินจากนี้นะครับ ช่วงพันต้นๆถึง 2,000 นะครับ ก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูครับ แต่ถ้าว่าง่ายๆก็ ดูตรงรายละเอียดเลยครับ ผมแปะลิงก์การสั่งซื้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมนายวิสุรุตจาก FM Family ผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย35นี่น้อยใจแหม